ดวงชะตามิใช่ประกาศิต เป็นเพียงเครื่องบอกทิศทางที่หมาย รู้ว่าเคราะห์ไม่ประมาทเคราะห์คลี่คลาย รู้ได้โชคเร่งขนขวายจะได้เอ่ย ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Chuda พยากรณ์นะคะ ในคลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายดวงชะตาของชาวลัคนาทั้ง สิบสอง ราศีค่ะ ในช่วงระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ ในคลิปนี้จะเป็นคลิปของชาวราศีกันย์ รวมทั้งผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกันย์นะคะ สำหรับท่านใดที่ไม่ทราบความเป็นลัคนา ก็สามารถดูได้ตามความเป็นราศีค่ะ ส่วนท่านใดเคยผูกดวงชะตาไว้แล้วทราบความเป็นลัคนา ก็อ่านตามลัคนาได้เช่นเดียวกันนะคะ การงาน ในครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ การงานของชาวราศีกันย์ก็ดูที่จะเข้าที่เข้าทางมากกว่าในช่วงที่ผ่านมานะคะ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งเป็นผลจากเขาเรียกว่าในช่วงของปลายเดือนพฤษภาคม ที่ดาวการงานมีการโคจรกลับมาอยู่ในตำแหน่งที่ดีค่ะ ก็ส่งผลทำให้ชาวราศีกันย์เองก็จะมีโอกาสมีช่องทางทางด้านการงานที่ดีขึ้น ถึงแม้ว่าอุปสรรคปัญหานะคะ ก็อาจที่จะมีอยู่บ้าง เพราะว่าดาวที่อยู่ในเรือนของการงานก็ค่อนข้างที่จะมีความหลากหลาย แต่ชาวราศีกันย์เองนะคะ ก็สามารถที่จะแก้ไขสถานการณ์ หรือแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ การงานในช่วงของปลายเดือนนี้นะคะ ดาวการงานเมื่อโคจรเข้ามาอยู่แล้ว ก็จะส่งผลทำให้ใครที่ชาวราศีกันย์ท่านใดที่กำลังหามองหางานทำก็อาจจะมีโอกาสที่ได้งานทำนะคะนะ หรือมีตัวเลือกในเรื่องราวของตัวการงานค่อนข้างที่จะมีความหลากหลาย แต่อาจจะเป็นงานที่ยังไม่ได้ตรงกับความต้องการหรือตรงใจ แต่ถ้าท่านสามารถที่จะทำไปก่อนได้ในช่วงระยะเวลานี้ ก็สามารถที่จะตัดสินใจในการลงมือทำไปก่อนได้นะคะ เพราะว่าในช่วงของปลายเดือนเนี่ยนะคะ ดาวการงานจะโคจรถอยหลังกลับเข้าไปอยู่ร่วมกับตัวดาวศุกร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจที่จะเกิดในช่วงเวลาของการมีการเปลี่ยนแปลงหรือมีความไม่แน่นอนในเรื่องราวของตัวการงาน ชาวราศีกันย์เองในช่วงระยะเวลาที่ดาวมันยังมีความไม่แน่นอนอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังไม่ควรที่จะเริ่มต้นหรือทำงานชิ้นใหญ่ๆนะคะ อาจจะแค่ประคับประคองตัวไปก่อนในช่วงระยะเวลาแบบนี้ เพราะบางครั้งช่วงจังหวะที่ดาวยังมีความไม่แน่นอนเกิดขึ้น ก็อาจที่จะส่งผลถึงความไม่ชัดเจนในเรื่องราวของตัวการงาน บางครั้งบางจังหวะท่านอาจจะต้องใจเย็นรอทีท่าหรือรอดูสถานการณ์ในความเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ก่อนนะคะ การเงิน การเงินของชาวราศีกันย์ก็ถือว่าในช่วงเวลานี้นะคะ ก็ดีกว่าในหลายๆช่วงที่ผ่านมาค่ะ ชาวราศีกันย์เองก็มีโอกาสที่จะได้จับเงินนะคะ เรียกว่ามีเงินติดมือ หรือมีเงินคงค้างอยู่ในบัญชีบ้างนะคะ ตลอดจนนะคะ เงินเก่าเงินเก็บที่อาจจะคิดว่าไม่ได้ หรือเงินที่ลูกค้าหรือลูกหนี้นะคะค้างจ่ายไปก็มีโอกาสที่จะได้คืน แต่ว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะ การเงินที่มีความสะดวกหรือ อยู่ในทิศทางที่ดีขึ้น ก็อาจที่จะส่งผลทำให้บางครั้งชาวราศีกันย์ก็อาจที่จะเพลินในการที่จะใช้จ่ายเงินนะคะ บางคนพอช่วงจังหวะนี้มีเงินไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เป็นเงินก้อนใหญ่ๆด้วย ก็อาจที่จะทำให้ท่านรู้สึกอยากจะจับจ่ายใช้สอย อยากที่จะใช้เงินบ้าง แต่ว่าก็ยังไม่สามารถที่จะนิ่งนอนใจได้ เพราะดาวการเงินก็ยังอยู่ในสภาพที่ยังไม่ค่อยชัวร์ หมายถึงอาจจะมีการเงินที่บางครั้งก็ได้มาแบบง่าย หรือบางครั้งการเงินก็อาจจะรอหรือยากเหลือเกิน เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้ชาวราศีกันย์อันไหนควรใช้ก็ใช้ได้นะคะ แต่อันไหนที่ควรจะประหยัดหรือควรที่จะชะลอการใช้จ่ายเงิน ก็อาจที่จะต้องชะลอกันไปก่อนนะคะ ชาวราศีกันย์เองนะคะ ถึงแม้ว่าการเงินอยู่ในช่วงจังหวะที่ดีแล้ว ท่านเองก็ยังพยายามนะคะ ในการที่จะหาช่องทางทางการเงินหรือลู่ทางอื่นๆ ที่จะทำให้สภาวะการเงินมีหลากหลายช่องทางที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ แต่โดยภาพรวมก็ถือว่าการเงินก็ยังอยู่ในทิศทางที่ดีค่ะ ความรัก ในความ ในช่วงระยะเวลานี้ความรักของชาวราศีกันย์เรียกว่าคนโสดเองก็มีโอกาสที่จะได้เจอคนถูกใจจากต่างถิ่นต่างที่ หรือมี หรือมีโอกาสที่จะเจอรักต่างแดนก็ได้นะคะ เพราะว่าบางครั้งอาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทาง การไปดูงานหรือการท่องเที่ยว ก็อาจที่จะได้เจอคนถูกใจจากสถานที่ที่ เอ่อ เรียกว่าต่างถิ่นต่างที่นะคะ แต่ในช่วงของปลายเดือนมิถุนายนเนี่ยนะคะ ชาวราศีกันย์อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ ความมีเสน่ห์ออร่าของตัวคุณนี่แหละ อาจจะดึงดูดเพศตรงข้ามนะคะ ให้เข้ามา ก็ควรที่จะบริหารเสน่ห์หรือจัดแจงดีๆนะคะ เพราะว่ามีโอกาสที่จะเจอรถไฟชนกัน คนมีคู่ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ก็เรียกว่ามีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น มีโอกาสที่จะได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกัน ตลอดจนอาจจะมีการเดินสายนะคะ ทำบุญไหว้พระ เสริมบุญเสริมบารมีซึ่งกันและกันนะคะ ก็อาจจะทำให้ในช่วงระยะเวลานี้ ชาวราศีกันย์ที่มีคู่ อาจจะได้ใช้ชีวิตหรือใช้เวลาอยู่กับคู่ค่อนข้างที่จะมากค่ะนะคะ ก็ถือว่าในค่าในแง่มุมของตัวคนมีคู่เนี่ยก็อยู่ในทิศทางที่ดี แต่ก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึง เพราะว่าคู่ของท่านอาจจะมีความเจ็บป่วยนะคะ หรือมีโรคภัยไข้เจ็บที่อาจจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้ก็อาจจะต้องดูแลสุขภาพกันไปด้วยนะคะ อุปสรรค อุปสรรคปัญหาส่วนใหญ่ก็มักที่จะอยู่ในเรื่องราวของตัวเนื้องานมากกว่าค่ะ ความใจร้อน ความมุ่งมั่น หรือความตั้งใจอะไรที่มันมากเกินไป ก็อาจจะส่งผลทำให้ชาวราศีกันย์ก็มีความเครียด ความกดดัน ในช่วงของระยะเวลานี้นะคะ การงานต่างๆก็มีความยุ่งแล้วก็วุ่นวาย ก็ทำให้ท่านบางครั้งก็อาจที่จะละเลยในเรื่องราวเกี่ยวกับตัวงานเอกสาร การตรวจสอบเรื่องราวของตัวเอกสารหนังสือสัญญาต่างๆนะคะ ก็ควรที่จะต้องเพิ่มความระมัดระวังนิดนึง ตลอดจนการเจรจา การพูดคุยกับคนในที่ทำงานนะคะ หรือการสื่อสารในช่วงระยะเวลานี้ บางครั้งก็อาจที่จะเป็นอุปสรรค เป็นปัญหาให้กับชาวราศีกันย์ได้เช่นเดียวกันค่ะ ทริปสั้นๆในครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ ชาวราศีกันย์อาจจะมีงาน เรียกว่างาน งานเร่งงานด่วนนะคะ หรืองานเข้าในช่วงระยะเวลาปลายเดือนแบบนี้นะคะ ก็อาจที่จะมีเขาเรียกว่าปรากฏการณ์ในเรื่องของการงานที่อาจจะมาจน เอ่อ ทำจัดสรรเวลาไม่ทัน เพราะฉะนั้นชาวราศีกันย์ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ก็อาจจะต้องวางแผนจัดแจงนะคะ เอ่อ ในเรื่องราวของตัวเวลา จัดแจงในเรื่องราวของตัวการงาน เพื่อที่จะให้เราอะค่ะ สามารถที่จะดำเนินชีวิตได้ตามปกติ รวมทั้งไม่เสียในเรื่องราวของตัวการงานด้วยเช่นเดียวกันนะคะ การทำนายนี้เป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะ ในของชาวราศีกันย์ โดยที่ไม่ได้อิงตามพื้นชะตาดวงเดิมของคนหนึ่งคนใด เพราะฉะนั้นบางครั้งก็อาจจะตรงกับชาวราศีกันย์บางท่าน และบางครั้งก็อาจที่จะไม่ได้ตรงกับชาวราศีกันย์อีกหลายๆท่าน จำเป็นต้องใช้วิจารณญาณในการที่จะรับฟังเรื่องราวเหล่านี้ด้วยนะคะ สำหรับชาวราศีตุลรวมทั้งผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีตุลก็สามารถติดตามได้ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับท่านใดที่มีความชื่นชอบในการทำนายหรือการดูดวง ก็ฝากกดติดตามในช่องของ Chuda พยากรณ์ไว้ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่เรามีคลิปใหม่ๆลงไปนะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ